ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ท่านกำลังฟังทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์นะครับ ของขวัญปีใหม่ที่ทิดบ้วนบางประมาจะมอบให้กับท่านก็คือว่า ผมก็จะทำรายการมากขึ้น บางคนห่วงผมเรื่องเหนื่อยผมบอกว่าความเหน็ดเหนื่อยไม่เคยฆ่าคนนะครับแต่ว่าความ ทุ่มเทการทำงานคือสิ่งที่ทิดบ้วนบางประมาจะทำ นะแต่ว่าถ้าเป็นคนทั่วไปเวลาปีใหม่เนี่ยนะครับ เราก็ มอบให้กันด้วยการส่งอะไรครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะเขาจะส่งสคส สคสคนไม่เข้าใจบอกส่งสคส ก็เป็นการ์ดใบเล็กๆเป็นรูปภาพ นะภาพตึกภาพน้ำตกอะไรต่ออะไรเนี่ยสมัยก่อนที่พูดบอกมาเด็กๆที่บ้านก็ขายสคสปลายปีทุกปี นะ แล้วก็เขียนกลอนสคสสอดใส่ซองดูสวยสมมีทั้งสีส้มสีแสดดูสวยสดอะไรก็ว่าไป นะ คำว่าสคสเนี่ยมันย่อมาจากคำว่าส่งความสุข นะส่งความสุขจากทิดบ้วนเขียนไปให้ใครก็ถึงคนนั้น นะครับสมัยก่อนก็แค่นั้น เดี๋ยวนี้ คนก็ไม่ต้องมารอซื้อโปสการ์ด รูปแบบสมัยก่อนแล้ว เดี๋ยวนี้ก็ส่งกันทางไลน์เลย นะอวยพรส่งกันไปทางไลน์ทางอะไรต่ออะไรก็ว่ากันไปทางสื่อโซเชียลมีเดีย นะแต่ว่า ถ้าจะเอาเป็นของวัตถุ สิ่งของที่จะมอบให้กันเนี่ยนะ แฟนรายการครับ ผมอยากแนะนำอย่างนี้ครับ ท่านมอบสิ่งของให้กันอย่างมีคุณค่าเนี่ยลองมอบต้นไม้ครับ ไอ้คำว่ามอบต้นไม้นั้นบางคนบอกโอ้โห มันเป็นต้นมันส่งยากฮะ ง่ายเลยครับ ท่านไปซื้อเมล็ดพันธุ์ นะเมล็ดพันธุ์พืชเนี่ยแหละครับ ไปซื้อมาเลย10 ซอง 20 ซอง แล้วก็แพ็ค ส่งไปยังญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งปวง ถ้าได้คำแนะนำการเพาะการปลูกส่งไปด้วย ผู้รับเขาไปปลูกโอ้โหเวลาเขาได้กิน พริก ฟักทองมะเขือ ฟักเขียวอะไรเนี่ยนะมะละมะเลอะเนี่ยเขาก็จะคิดถึงเรานะนี่อันนี้ก็ส่งมอบเมล็ดพันธุ์ หรือจะเป็นเมล็ดพันธุ์ไม้ป่าเมล็ดพันธุ์ต้นไม้ที่อยู่ในบ้านเรานั่นแหละ จะเป็นเมล็ดถั่วพูเมล็ดอะไรต่ออะไรนี่ ใส่ซองส่งให้กันเป็นของขวัญปีใหม่ แต่ถ้าสะดวก ได้มีโอกาสพบปะกัน ไปมาหาสู่กันได้ เราก็อาจจะมอบต้นไม้ นะครับ ถ้าส่งทางไปรษณีย์ได้เลย ก็ต้นชวนชมนะครับ ไปถอนต้นมาแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด นะแพ็คใส่กล่องส่งถึงกันได้เลยครับ ชวนชมนี่ลีลาวดีนี่ได้ นะโป๊ยเซียนก็ยังได้ นะครับ แต่ถ้าเผื่อว่า เรามอบให้กัน เป็นกระถางเลย ก็เข้าท่าดี กระถางก็ไม่ควรจะใหญ่นักหนักเกินไปก็ยาก นะครับ อย่างทีมงานผม นะผู้ใกล้ชิดเขาก็ไปเตรียมซื้อ แคคตัส แล้วเขาเลือกซื้อแคคตัสที่หายาก อย่างพวกแคคตัสที่ หัวด่าง นะครับ ราคาก็สูงหน่อย ดูแล้วมันมีค่า เนี่ยครับเขาก็ทำเป็นถ้วยเล็กๆเขาไปซื้อแคคตัสมาสมมตินะ ต้นละ35 20แล้วเขาก็ ไปซื้อไอ้กระถาง ใบเล็กๆสวยๆอีก20 บาท ใส่ลงไปรดน้ำรดท่าสักหน่อย นะครับ ก็มูลค่าประมาณ50 บาทแต่มูลค่าทางจิตใจนี่ สูงมากครับพี่น้องครับเนี่ยก็ยกตัวอย่างแคคตัส พืชอีกอย่างที่ผมชอบนะ แต่ว่าหาซื้อยากเลยเนี่ย แล้วก็ดูแลยาก กุหลาบหนูครับ กุหลาบหนู คือกุหลาบต้นเล็กๆใส่กระถางเล็กๆเนี่ย สวยฮะ สวยมากนะครับ ทีนี้ที่บ้านท่านมีต้นอะไรล่ะ บางคนบอกว่า ผมปลูกอาโกรนีมา นี่ไม้ใบสวยแก้วกาญจนา นะบางคนบอกว่าผมปลูกต้นเศรษฐีวินสันไว้เยอะพรรคพวกเพื่อนฝูงผมเขาก็เป็นคนค้าขาย เราก็ส่งเศรษฐีวินสันไป แล้วก็บอกเขาว่าเวลาปลูก ให้อยู่ที่ร่มรำไรรำไรนะ บางคนก็บอกโอ้ยผมเนี่ยต้นวาสนาที่บ้านมันสูง ผมก็เลยไปตัดมาเป็นปล้องปล้อง นะ ปล้องหนึ่งประมาณฝ่ามือหนึ่งเนี่ย แล้วผมก็ชำไว้ แล้วเวลานี้มันก็แตกต้นมาแล้ว อย่างนี้ก็ มอบให้เพื่อนกันชื่อต้นวาสนา ใช่ไหมก็ภาวนาอวยพรให้วาสนาในปีใหม่นี่เพื่อนมีวาสนาดีนะอะไรเงี้ยแหละครับ แล้วของแบบนี้บางทีเนี่ยเราไม่ต้องส่งไปเป็นต้นสดๆนะ เราส่งเป็นปล้องๆให้เขาไปชำเองก็ได้ นะครับก็สรุปว่า ส่งต้นไม้ ให้กันและกันนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ มันไม่เป็นวัตถุ มันไม่เป็นสิ่งของเอาสิ่งของอีกหน่อยก็ได้ ข้าวของในบ้านนะครับ ไปสำรวจดูสิ ของอะไรไม่ได้หยิบไม่ได้จับ ไม่ต้องไปซื้อใหม่เลย ยกให้เขาไปเลย โอ้ยมีพัดลมซื้อมาตั้งไว้ทำความสะอาดเสียหน่อยนะเป็นญาติกันอยู่แล้วสนิทกันยกไปให้เขาไปเลย นะครับเนี่ยก็ลองสำรวจดูข้าวของในบ้าน นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นสิ่งที่ ไม่เป็นวัตถุ และควรจะให้กันนะอันนี้ทิดบ้วนขอร้อง ว่าอยากจะให้ท่านให้คืออะไรครับ ให้อภัยทาน นะทานคือการให้คือการให้อภัยครับ เคยโกรธเคยเกลียดเคยโมโห เคยไม่พอใจใคร อะไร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 มา ตลอดทั้งปีหรือหลายปี เอานะ ทิดบ้วนบางประมาเขาขอ ก็ ภายใน31ธันวาคมนี้ ฉันจะเลิกโกรธเลิกเกลียด เลิกผูกพยาบาทกับเธอแล้ว นะ แล้วพอให้อภัยเสร็จ ให้อีกอย่างหนึ่งครับควบคู่กันไป คือให้ความรัก ให้ความรักไปด้วย นะไม่ต้องร้องเพลงพี่เอารักมาฝากก็ได้ส่งความรักไป ความรักความปรารถนาดีความเมตตากรุณาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้กันและกัน ถ้าท่านมีสองสิ่งนี้ คือให้อภัย และให้ความรัก เป้าหมายปีหน้า 2566 แม้ว่าตัวเลขมันจะ66 6เขมรตีลังกาเราก็อย่าไปคิดอย่างนั้น นะ เราก็ ตั้งเป้าหมายอย่างผมตั้งเป้าว่า ปีแห่งความหวัง นะหลายคนบอกอ้าวหวังได้ไงล่ะ ทั่วโลกก็ยังรบกันอยู่น้ำมันก็ยังแพงเศรษฐกิจทั่วโลกก็ยังไม่ดีแล้วมันจะดีได้ไงดีได้ ขอให้ท่านตั้งครับ แล้วหวังอะไรอ่ะเอาท่านก็ลองเขียนดูสิท่านหวังอะไร อย่างเป็นผม ผมก็หวังว่าสงครามจะสงบ ผมก็หวังว่า เศรษฐกิจโลกจะดีขึ้น พอสงบคนก็มาทำมาค้าขาย ถ้ามองในแง่ประเทศ ก็หวังว่าจะมีรัฐบาลดีๆนะมีผู้แทนดีๆมาถึงในชุมชน เราก็หวังว่านายกอบต.ของเราจะพัฒนาชุมชนของเราให้เจริญก้าวหน้า หน่วยงานของเราก็เหมือนกัน หวังในครอบครัว ทุกคนในบ้านในครอบครัว ก็เคย ทะเลาะเบาะแว้งก็กลับมาคืนดีกัน และก็หวังว่า จะมีชีวิตอยู่อย่างผมเนี่ย หวังเบื้องแรกคือหวังว่าจะมีชีวิตอยู่ หวังว่าจะแข็งแรงเพราะอะไรอ๋อผมเป็นคนบ้าทำงานครับผมชอบทำงาน เคยมีรุ่นพี่ถามผมบอกเฮ้ยเกิดมาทำอะไร ผมบอกชีวิตผมเกิดมาเพื่อทำงานบอกทำไมคุณคิดอย่างนี้ อ้าวก็ผมเคยป่วยเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต นอนดูเพดานเฉยๆกระดุกกระดิกก็ไม่ได้ มันน่าเบื่อจะตายไปเพราะฉะนั้นทำงานนี่แหละครับมันมันดีมันสนุก นะฮะ ผมก็ทำงานไม่รู้จักเหน็ดจักเหนื่อย นะครับ ท่านฟังครับ แล้วผมมีวิธีฉลองปีใหม่นะครับ จบส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันด้วยวิธีฉลองปีใหม่ คนอื่นเป็นยังไงไม่รู้สมัยผมหนุ่มๆนะ ใกล้ๆปีใหม่เขาจัดงานสังสรรค์อะไรต่ออะไรเนี่ยคนเนี่ยก็จะมาให้ผมช่วยไปเป็นโฆษกเป็นพิธีกร ผมก็มักจะขอร้องว่า วันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ใครขอให้ครอบครัวครับ ผมยังไม่ไปไหนอ่ะ ผมจะอยู่กับครอบครัวอย่างปีนี้31ผมก็นัดลูกๆหลานๆนะพี่ป้าน้าอามารวมกัน ที่บ้านลูกหลานคนหนึ่ง แล้วเราก็นั่งคุยกันกินข้าวกันอะไรต่ออะไรกันไป นะแล้วพอตก กลางค่ำกลางคืน เราก็ไม่กินเหล้าเมาไม้ ไม่เสียสติส่งท้ายปี แล้วก็ไม่จุดพลุไม่จุดประทัด นะไม่ยิงปืนอะไรต่ออะไรให้เป็นที่เดือดร้อนชาวบ้านหมูหมากาไก่มันจะตกอกตกใจ นะครับ ผมทำอะไรครับ ผมก็จะนั่งพิจารณาชีวิต และก็ พักผ่อน หลับนอนแต่ว่าผมจะนอนประมาณ หลังเที่ยงคืน พอเที่ยงคืนปั๊บผมก็ก้มลงกราบหมอน นะฮะแล้วก็นอนหลับด้วยสติสัมปชัญญะ แล้วก็ตื่นมานะในเช้าของวันที่หนึ่งอย่างมีความสุขและมุ่งหน้าทำงานต่อไปตามอุดมการณ์ของเรานะครับก็ขอให้พรใดอันประเสริฐก็จงบังเกิดแด่ท่าน ผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพและก็ขอให้เป็นแฟนทิดบ้วนบางประมาต่อไปนะครับก็ขอให้สุขภาพดีมีเงินสุขนะฮะ แล้วก็พบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตทุกท่านทุกคนด้วย นะครับ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมาตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร